ลาหลวงปู่นะครับหลวงปู่ครับเมื่อคืนก็ไม่ได้ค่อยนอน เมื่อคืนนี้ก็จะเมื่อคืน เช้ามา
ไม่รู้ว่าจะ มันก็แก้ยาก ธาตุขันธ์แม้แต่มันจะเกิดจะเป็น มันอยากเป็นอะไรมันก็เป็นขึ้นมา ก็เพราะ เรื่องของกรรมนั่นแหละกรรมที่ทำความชั่วมาทั้งดีทั้งชั่ว ทำความดีก็ได้รับผลดี ทำความชั่วก็ได้รับผลชั่ว มัน เป็นเนื่องจากเรานี่เอง เราเป็นผู้ทำ เราเป็นผู้ได้ ไม่มีใครได้ไม่มีใครทำก็มีแต่เรา เฉพาะเรา เป็นคนทำเป็นคนได้เอง เพราะฉะนั้นท่านจึงว่า กัมมังสเตวิภาสติ ยนิดังหินะปณิตายะกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เหลวและประณีต มันก็จำแนกอยู่อย่างนี้อย่างที่มันปรากฏอยู่ในโลกนี้ คนเรามันคนที่ทำความดีก็มี คนที่ทำความชั่วก็มี เดินคบไขว่กันไปมาอยู่อย่างนั้น แต่ว่ามันไม่มีใครรู้จัก แต่เพียงเห็นเฉยๆแต่ไม่รู้ เห็นกันอยู่เฉยๆแต่ไม่รู้จักกัน เพราะฉะนั้นมันจึง วุ่นวายฆ่าฟันรันแทงกัน แย่งชิงกันอยู่ตลอดเวลา ก็เพราะความคิดความเห็นนั่นเอง ความคิดผิดความเห็นผิด นั่นเอง ใครๆก็ว่าใครกันถูก ใครๆก็ว่าใครเห็น ดี แต่ความจริงแล้วไม่ได้กลั่นกรองอะไร เลยสำคัญมั่นหมายว่า ตนของตนเป็นผู้เห็นถูกทายเดียว นี่แหละเรื่องของจิตใจมันละเอียด แม้จะเอาอะไรมาส่องดูมันก็ไม่เห็นไม่ เข้าใจ เอากล้องจุลทรรศน์มา ส่องดูมันก็ไม่เห็นเรื่องของจิตใจมันละเอียด นอกจากผู้มีญาณทัศนะ แล้วจึงจะรู้จัก จึงจะเข้าใจ นี่แหละสำหรับ พวกเราก็ ที่ได้ผ่านการศึกษามา หลายแขนง ทั้งตลอดทั้ง โยมแก่ถือไม้เท้าก็มี มันเป็นอะไรที่ ได้ถือไม้เท้าแต่ก่อนทำไมไม่มี มันเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะมันแก่ เป็นเพราะกรรมที่ตนของตนทำเอาไว้มันก็ได้ผล ตามที่ตนทำ เหตุดีผลก็ดีเหตุชั่วผลก็ชั่วนี่มา เหตุยังมีผลก็ยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเรา ที่มาเนี่ย ทางยายแก่ หรือเป็นอาจารย์หรืออะไรนะ เป็นอาจารย์มาแต่ก่อนนั้น นี่แหละมันก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆจนเราไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่ามันแก่เมื่อไหร่ มันชราเมื่อไหร่ ก็สักเพียงแต่ว่ารู้ว่าไปมาได้เท่านั้นเอง ส่วนภายใน จิตใจนั้นไม่มีใครรู้ จะดีจะชั่ว ก็คอย รับอยู่เท่านั้นเอง จะดีจะเห็นแจ้งเฉพาะใจนั้นมัน ไม่มีละ เพราะฉะนั้นให้พวกเราตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีใส่ตน สิ่งใดที่มีโทษ เว้นเสียสิ่งใดที่ไม่มีโทษให้ประพฤติปฏิบัติเอา ดีใดไม่มีโทษดีนั้นได้ชื่อว่าดีเลิศ ได้สมบัติทางปวงไม่ประเสริฐเท่าได้ตนเลยมา ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าท่าน สอนอย่างนั้น ถ้าใครเอาตนได้ เป็นผู้ประเสริฐ ถ้าใครเอาตนของตนไม่ได้ก็ ไม่ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐ นี่แหละคนเรามันบำเพ็ญมาต่างๆกัน ตลอดทั้งความรู้ความฉลาดมันก็ต่างกัน ไปคนละอย่าง แล้วแต่ใครจะประพฤติปฏิบัติ แต่ความหลงมันยังครอบงำอยู่ เมื่อเวลาประพฤติปฏิบัติแล้วก็สำคัญมั่นหมายว่าเจ้า ตัวเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อย่างนั้นก็มี ก็สำคัญตัว อวดอ้างว่าตัวดีอวดอ้างว่าตัวประเสริฐ แต่ว่ามันประเสริฐอยู่ที่ไหนมันดีอยู่ที่ไหน ไม่ได้ค้นคิด มีแต่หาทางที่จะผลักดันหรือแก้ไข ตัวเอาตัวรอดเท่านั้นเอง แต่ก็จริงอยู่ หาทางเอาตัวรอดก็จริงอยู่แต่ว่าให้มันถูกทาง ถูกตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นถ้ามันเขวทาง หลักธรรมะวินัยของพระพุทธเจ้าแล้ว ผิดแปลกไปแล้วไม่ได้ชื่อว่าหนทางในอัฏฐังคิกมรรคท่านสอนไว้แล้ว เราก็ได้อ่านใน ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ของครูบาอาจารย์ก็บันทึกหรือ บัญญัติไว้แล้ว เต็มไปหมดทั้งภายนอกและภายใน ภายใน ก็ได้แก่จิตใจภายนอกก็ได้แก่สิ่งที่ อยู่นอกกายของเรานั่นเอง อะไรอยู่นอกกาย เป็นต้นว่าผ้านุ่งผ้าห่ม หรือ อาหาร การบริโภค นี่เรียกว่าภายนอกภายในก็คือเรื่องของจิตใจ ของเรานั่นเอง เรื่องของจิตใจของเราไม่มีสติ อยากคิดยังไงก็คิดอยากนึกอย่างไรก็นึกอยากทำลายก็ นึกทำลายอยาก ไม่อยากทำลายก็ไม่นึก นี่เราไม่มีสติตามรู้เท่าทัน ก็เลยปล่อยจิตใจของตนเพลินอยู่อย่างนั้น เพลินอย่างไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่ออะไร ตนของตนทำบาปทำกรรมอยู่ก็ยังถือว่าตนเป็นผู้ทำดี ตนของตนทำความดีก็ไม่รู้จักว่าตนทำดี ดีแค่ไหนไม่รู้จักเลย ดีลงไปเพียงไหน เราก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ เพียงแต่เพียงแนวความคิดอยู่เฉยๆนี่แหละเรื่องอาการและกิริยาของจิตนั่น มันสำคัญมากมันหลอกลวง ไปตลอดทั้งพระทั้งเณร หลอกลวงไปจนตลอดทั้งน้อยทั้งหนุ่มทั้งเฒ่าทั้งแก่ มันหลอกอยู่อย่างนั้นหลอกให้เราลุ่มหลง เราไม่รู้ตัว ก็ยังชั่วเนี่ย เรารู้จักเข้าวัดเข้าวารู้จัก ไปมาหาสู่ครูบาอาจารย์ บางทีก็ไปประสบอารมณ์ที่ดีบางทีก็ไปประสบอารมณ์ที่ไม่ดี นี่มันเป็นอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านจึงให้มี สติประคับประคองตาม อย่าให้เผลอนั่นว่าอย่างนั้น สิ่งไหนที่เป็นบาปเป็นกรรม เกิดขึ้นทางกายทางวาจาหรือทางใจ นั้นก็ให้ระมัดระวัง สิ่งไหนที่จะเป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้นทางกายทางวาจา ทางใจนั้นเราก็ให้ คอยประคับประคองรักษา รักษาสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษา รักษาอะไรรักษาใจ ใจนี่มัน เป็นคนเป็นของที่ดื้อดึงมา แต่ไหนแต่ไรมา ถ้าไม่มีสติไม่มีคุณงามความดีประดับไว้ ก็ เป็นสักเพียงแต่ว่าคน ไม่ได้ชื่อว่า เป็นผู้มี บุญนั้นประเสริฐ นี่แหละให้พวกเราเข้าใจ ในการไปการมา อย่าประมาท อัปปมาโทมัจจุโนปทัง บุคคลผู้ประมาทแล้วได้ชื่อว่าคนตาย ถึงแม้ว่าจะมีชีวิตอยู่ก็ได้ชื่อว่าคนตาย เพราะความประมาท อัปปมาโท อมตังปะทัง บุคคลผู้ไม่ประมาทแล้ว ตั้งอยู่ในกัลยาณศีลกัลยาณธรรมแล้ว นั้นได้ชื่อว่าถึงแม้ว่าชีวิตมันจะร่วงลับไป ก็ตามก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ยังมีชีวิตอยู่ พวกเราเข้าใจรักษาใจนั่นแหละ ดูที่ใจแก้ที่ใจนั่นแหละ ไม่ต้องไปแก้ที่อื่นแก้ที่อื่นก็ผิดไป เพราะว่ามันต้นตอมันอยู่ที่ใจของเราเนี่ย เกิด ก็อยู่ที่ใจ ดับก็อยู่ที่ใจนั่นแหละ เมื่อเวลาได้ยินได้ฟังแล้ว ก็น้อมสติของตนลงไป หายใจน้อมใจของตนของตนให้ ยินดีในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ต่อจากนั้นพวกเราผู้ตั้งใจก็จะได้รับแต่ความสุขความเจริญ ถึงแม้ว่าจะเป็น นักศึกษาก็ดี หรือนักปฏิบัติก็ดีก็จะ ได้รับแต่ความสุขความเจริญ ทุกทิพาราตรี เอาละ